สวัสดีค่ะ สวนฮักเกษตรนะคะ วันนี้เราจะพามาดูแปลงปทุมมาค่ะ เริ่มปลูกแล้วนะคะ แต่ยังไม่ออกดอกช่วงนี้กำลังเริ่มเลยค่ะ มาติดตามดูนะคะว่ามันจะสวยงามไหม ปีนี้เราทำแบบแปลงใหญ่ขึ้น และก็ปลูกมาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูค่ะว่ามันเกิดไหม หรือต้นโตขนาดไหนมีปัญหาอะไรบ้าง ดอกจะออกประมาณไหน เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวรัฐพาชมที่สวนค่ะ นี่ค่ะ แปลงปทุมมา ที่สวนฮักเกษตร กำลังรกเลยค่ะ หญ้าขึ้นไวมาก ปทุมมาเป็นพืชฤดูฝน เราจะต้องปลูก เริ่มปลูกหัวกันประมาณต้นฝนนะคะ เริ่มได้มาตั้งแต่มีนาเลยนะคะ ถ้ากุมภาก็จะเร็วไปหน่อยรัดว่า มันอาจจะเจอผ่านช่วงแดดจัดยากอะ แต่ที่จริงปทุมมาก็ไม่ได้ชอบแดดช่วงนี้นะคะ ช่วงหน้าแล้งอะ มันแดดจัดเกินไปอะค่ะ ปกติปทุมมาจะชอบแดดประมาณหน้าฝน เพราะแดดหน้าฝนถึงแดดจัดก็จะประมาณแค่ 37-38 องศาประมาณนี้ แต่ถ้าแดดหน้าแล้งเนี่ยมัน จัดเกินไป 40 กว่าเลย อันนี้ยังไม่ได้ ถอนหญ้าเลยค่ะ ส่วนด้านนั้นทยอยถอนแล้ว หญ้านี่ขึ้นไวมากเลย สำหรับหน้าฝนฟางก็คุมไม่อยู่ค่ะ อันนี้คือคุมฟางบางเกินไปค่ะ มันจะเห็นดินนะคะ ถ้าแบบพอฝนมามันเริ่มเห็นดินเห็นไหม ฟางคุมไม่สนิท อันเนี้ยแดดจัดเกินไปค่ะ เห็นไหมโผล่มาก็ตาย ไม่ได้มีแมลงมีหนอนอะไรมากินนะคะ แต่ว่าแดดมันจัด นี่เห็นไหม แดดมันจัดเกินไป ยอดเดี๋ยว แต่ว่าก็จะไม่ต้องห่วงนะคะ ต้นนี้ไม่ตายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวก็มีหน่อใหม่ขึ้นมาค่ะ ไม่งั้นก็แทงทะลุกันมาแบบนี้แหละ แทงกลางมาเลย ถ้ามีฝนมาค่ะ ถึงช่วยชะลอได้เห็นไหม แดดเริ่ม ใบร่วง ตอนนี้พฤษภาค่ะ กลางเดือนพฤษภา ยังแดดจัดอยู่เลย แต่ส่วนใหญ่ถ้าแบบไม่มีแดด มันจะ ใบเขาจะสวย ใบจะแผ่ออก ถ้ามีแดดเมื่อไหร่ ใบ มันจะกรอบเข้า อะไรล่ะ ม้วนเข้าหาตัวค่ะ ใบจะม้วนแบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ ม้วนเข้า อันนี้ถ้าเป็นหน้า ถ้าเป็นแดดจัดนะคะ จะเป็นหน้าฝนหรือหน้าแล้งหรือหน้าร้อน ถ้าเจอแดดจัดก็จะใบกรอบเข้าเหมือนกัน ปทุมมาแปลงนี้จะอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามค่ะ ภาคอีสานเรานี่เองร้อนจัดๆนี่เอง ใครที่สงสัยว่า ไอ้ปทุมมาปลูกภาคอีสานได้ไหม เพราะปกติส่วนใหญ่จะเห็นอยู่ที่ภาคเหนือใช่ไหม ภาคเหนือปลูกได้เราปลูกได้เหมือนกันนะคะ ใครสนใจอยากมาดู งานมาดูมาศึกษาว่าภาคอีสานเราทำได้ไหมนี่ก็มาได้นะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ รัฐมีทั้งแบบลงแปลงแล้วก็แบบกระถาง ลงถุงด้วย ลงกระถางด้วย คุมสแลนด้วย ทำไมถึงคุมสแลน ทำไมอันนี้ไม่คุม แปลงที่ไม่ที่เราคุมสแลนนะคะ เห็น ก็แค่แบบช่วงนี้มันแดดจัด ช่วงนี้มันแดดจัดเฉยๆ ก็เลยพยายามคุมให้ ใบมันไม่แห้ง ไม่โดนแดดเผาอ่ะ พยายามให้มันอ่อนที่สุดน่ะแดด แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีสแลนค่ะ แนะนำเอาออกดีกว่า เพราะว่ามันไม่งั้นมันต้นมันจะเรียวแบบไม่สวยอ่ะ ไม่ ดูแบบไม่สวย ต้นมันจะแบบ ไอเรียวๆอ่อนๆ ดอกก็ไม่ค่อยสวยยืดยืดยาวๆแบบยังไงไม่รู้ ไม่มุกมุกยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะว่ามุกมุกคืออะไร <laughs> มีใครสงสัยไหม ต้นมุกมุก อันนี้ คือเราปลูกกลางแจ้ง ระบบน้ำเนี่ยไม่ จำกัดนะ แต่อยู่นี่ถนัด เพราะว่าแล้วก็มีอุปกรณ์อยู่แล้วก็เลยใส่สปริงเกอร์ ถ้าเป็นสูบเข้าร่องได้ยิ่งดี ก็จะเอาที่ทำไมล่ะทำไมหน้าฝนถึงไอ้ต้องทำระบบน้ำด้วยหรออะไรเงี้ย ทำเผื่อค่ะทำเผื่อแบบช่วงที่ฝนทิ้งช่วง หรือว่าในช่วงแรกที่มันยังไม่เข้าฤดูฝนเต็มตัว อันเนี้ยเราก็เลยต้อง มีระบบน้ำช่วย ไม่งั้นมันจะเหี่ยวตายหมดเลย สำหรับที่ปลูกนะคะ ระยะที่ปลูกเนี่ย ที่เห็นอยู่ ถือว่าถี่เกินไปค่ะ อันนี้พยายาม ตอนปลูกก็ดูเป็นอีกแบบนะ แต่พอเกิดมาแล้วอ้าวทำไมดูถี่จัง ระยะตามที่เห็นนี่ส่วนใหญ่แล้วจะปลูกประมาณสักฟุตหนึ่งอ่ะ แต่ดูแล้วมันถี่กว่าฟุตเลย บางช่วง ปลูกสักประมาณ40เซนน่าจะพอดี ระยะ40เซน นี่คือวิธีนี่คือสวนปทุมมาสวนปทุมมาในภาคอีสาน ใน ที่เราทดลองปลูก แล้วมันก็ได้ผลโอเคอยู่นะ ตลาดก็กว้างอยู่ ตลาดไม้ดอก ถึงว่าถึงความนิยมยังน้อยอยู่ แต่ถ้าไม่มีดอกไม้หรือไม่มีอะไรเนี่ยก็เขาก็ใช้อยู่นะ บางที่เขาก็นิยมอยู่ปทุมมา เพราะดอกมันก็สวยอยู่แค่แบบว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการ จัดโน่นนี่นั่นจัดงานอะไรได้แบบคนเหมือนคนยังไม่ชินไม่ถนัดน่ะ ยังติดกุหลาบยังติดแบบเบญจมาศอะไรอย่างนี้เฉยๆอะค่ะ แต่ความจริงแล้วมันก็จัดได้หมด แล้วก็ในอีสานเนี่ย ดอกปทุมมาส่วนใหญ่เขาจะ สั่งมาจากภาคเหนือ หรือว่าตลาดปากคลอง แต่นี่รัฐเปิดใหม่เลย แล้วก็ขยายพันธุ์ และจะเน้นขยายพันธุ์ ขายพันธุ์ด้วย ขายหัว ขายต้น ขายหัวพันธุ์ก็จะขายช่วงหน้าแล้ง ขายต้นพันธุ์ก็จะเป็นขายหน้าฝน นี่แหละปัญหาแล้วก็ แนะนำในเรื่องการปลูกปทุมมาค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามหรือมาดูงานได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ที่นี่สวนฮักเกษตรจ้า